อิ่มไหมลูก งั้นเดี๋ยวหนูกินเสร็จเราไปกันต่อเนาะ อีกนิดเดียวก็ถึงบ้านป้าแตนแล้ว
ค่ะแม่
ถึงแล้วลูก
แม่คะ ถ้าป้าแตนไม่ให้เราอยู่ด้วย เราจะไปนอนที่ไหนคะ
ป้าแตนเขาใจดี ให้อยู่อยู่แล้วล่ะลูก
สวัสดีค่ะป้าแตน
เข้ามาเร็วๆสิ รออะไรอยู่ ห้องของพวกแกอยู่หลังบ้านนะ
ขอบคุณนะพี่แตนที่ให้พวกฉันมาอยู่ด้วย
ให้หมวยเอาของไปเก็บไว้ที่ห้องก่อนสิ ฉันมีเรื่องจะคุยกับแก ถึงแกจะเป็นญาติฉัน แต่ฉันก็ไม่ได้ให้แกมาอยู่ฟรีๆนะ ยังจำได้ใช่ไหมว่าเราตกลงอะไรกันไว้
จำได้สิพี่ ฉันต้องเป็นคนใช้ของบ้านหลังนี้ แล้วก็ต้องทำทุกอย่างตามที่พี่สั่ง
จำได้ก็ดี งั้นรีบไปทำงานได้แล้ว
ค่ะพี่แตน ดูสิเหงื่อออกหมดแล้วเนี่ย อ้าวพี่แตน ขอบคุณค่ะ
ให้หมวยออกไปก่อนสิ ฉันมีเรื่องจะคุยด้วย หลังจากเนี้ยแกต้องปิดแอร์ในห้องก่อน3 ทุ่มด้วยนะ
อ้าว ทำไมล่ะคะ
คอมแอร์ห้องแกมันเสียงดังฉันนอนไม่หลับ
แต่ว่าช่วงนี้ตอนกลางคืนมันร้อนมากเลยนะคะ ฉันกลัวว่าหมวย
นี่ แกเป็นแค่คนใช้ฉันก็อุตส่าห์หาที่นอนให้แกกับลูกยังจะกล้าขัดคำสั่งฉันอีกเหรอ
ค่ะ
ดี คนอย่างแกหัดสำนึกบุญคุณฉันไว้บ้างนะ
แม่ แม่เป็นไร
แม่เวียนหัวนิดหน่อยอะ รีบเก็บก่อนป้าแตนจะมาเห็นเร็ว
เดี๋ยวทรายช่วยนะคะ
นี่พวกแกทำอะไรกันอะ ทำตะกร้าผ้าฉันตกกระจัดกระจายแบบเนี้ยยังจะกล้าใช้ลูกฉันเก็บอีกเหรอ
ไม่ใช่แบบนั้นนะคะ คือว่า
ทรายวิ่งชนน้าเขาเองค่ะทรายเลยช่วยเขาเก็บ
คราวหลังไม่ต้องไปช่วยพวกมันเป็นแค่คนใช้อ่ะก็ปล่อยให้พวกมันทำเอง
แต่นภากับหมวยก็เป็นญาติของเรานะคะ
ทราย มันเป็นแค่คนใช้เข้าใจไหม
ค่ะแม่
ส่วนพวกแกก็เอาเสื้อผ้าพวกนี้ไปซักใหม่นะมันเลอะหมดแล้ว
ทรายขอโทษแทนแม่ด้วยนะคะที่แม่พูดไม่ดีแบบนั้น
ไม่เป็นไรหรอกจ้ะ ยังไงนะก็ขอบคุณมากนะที่ช่วยแก้ตัวแทนนะ ไปแล้ว
ค่ะถ้ามีอะไรให้ทรายช่วยก็บอกได้นะคะ
ทราย มาหาแม่เดี๋ยวนี้
ค่ะแม่
แม่ ถ้าแม่ไม่ไหวแม่ก็ไปพักได้นะ เดี๋ยวหมูจัดการตรงนี้เอง
ไม่เป็นไรลูกแม่ไหว
แม่จะฝืนทำไมก็เห็นอยู่ว่าแม่ไม่ไหว
ถ้าป้าแตนเขาไม่เห็นแม่ทำงานเขาก็ตัดเงินเดือนแม่นะสิ แล้วถ้าเขาตัดเงินเดือนขึ้นมาแม่จะเอาเงินที่ไหนไปส่งหนูเรียนล่ะ เพราะฉะนั้น หมวยก็ต้องตั้งใจเรียนให้สมกับที่แม่ทำงานเหนื่อยด้วยนะลูก
ค่ะแม่
ไปเอาผ้าไปซักกัน อะไรนะคะ ตอนกลางคืนก็ไม่ให้เปิดพัดลมเหรอคะ
ใช่ ก็ได้ยินแล้วนี่ จะถามซ้ำอีกทำไม
แล้วแบบนี้ฉันกับหมวยจะนอนยังไงล่ะคะ
แกก็เปิดหน้าต่างเอาสิ มันจะยากอะไร
แต่นี่มันหน้าร้อนนะคะพี่ แค่พัดลมก็แทบจะเอาไม่อยู่แล้ว นี่จะไม่ให้เปิดอีก มันไม่เกินไปเหรอ
ก็ช่วงนี้ค่าไฟมันแพง ค่าใช้จ่ายอะไรที่ฉันไม่จำเป็น ฉันก็ต้องลดลงไปบ้าง
ไม่จำเป็นงั้นเหรอ
ใช่ แกเลิกพูดแล้วก็ทำตามที่ฉันบอกซะ เริ่มตั้งแต่คืนนี้เลย
ทุกวันนี้พี่ก็แทบจะไม่เห็นฉันเป็นญาติอยู่แล้ว ทำแบบนี้อีก พี่ยังเห็นฉันเป็นคนอยู่หรือเปล่า
นี่แกกล้าขึ้นเสียงกับฉันเหรอ
ฉันขอลาออก สิ่งที่พี่ทำกับฉันฉันไม่เคยว่า แต่ถ้าหมวยไม่ต้องมาเดือดร้อนด้วย ฉันขอไม่อยู่ดีกว่า
ฉันให้แกย้ายไปนอนที่อื่นก็ได้ แต่แกห้ามลาออก
พี่มีสิทธิ์อะไรมาห้ามฉัน
ก็ฉันมีบุญคุณกับแกไง ให้ทั้งที่ซุกหัวนอน ให้ทั้งเงิน ถ้าแกไม่มีฉันน่ะ คิดว่าแกจะมีปัญญาเช่าห้องข้างนอกอยู่เหรอ หรือถ้าแกอยากให้ลูกแกลำบากเนี่ย ก็ตามใจแกแล้วกัน
มา เดี๋ยวหมวยไปขึ้นรถกระป๋องที่หน้าปากซอยได้เลยนะ แม่ต้องแยกไปทำงานก่อน
แม่ยังต้องไปทำงานที่บ้านป้าแตนอยู่อีกเหรอคะ ป้าแตนทำกับแม่ขนาดนั้น แม่จะไปอีกทำไม
ก็ป้าแตนเขามีบุญคุณกับเราไงลูก แม่ก็ต้องตอบแทนเขาบ้าง ถ้าหมวยโตแล้วหมวยก็ต้องตอบแทนเขานะ
ค่ะแม่
ตั้งใจเรียนนะลูก พอเลิกเรียนแล้วเนี่ยแม่จะไปรับ
ค่ะ สวัสดีค่ะแม่
เฮ้ยเงินเดือนออกแล้วว่ะ หมวยเสร็จงานแล้วไปหาอะไรกินกันไหม
ไม่อ่ะ ฉันว่าจะตั้งใจเก็บเงินซื้อบ้านให้แม่ นี่ก็ใกล้จะครบยอดแล้ว ฉันจะไม่วอกแวกเด็ดขาด
จ้า สู้ๆนะเพื่อน
โห นี่หมวยเก็บเงินซื้อทั้งหมดนี่เลยเหรอ
ที่จริงพวกเฟอร์นิเจอร์เขาก็แถมมากับตัวบ้านแล้วล่ะค่ะ แม่คะ ต่อไปนี้เราไม่ต้องไปทนอยู่กับป้าแตนแล้วนะ ตอนนี้เรามีบ้านเป็นของตัวเองแล้ว
ไม่ได้หรอกหมวย
ทำไมล่ะคะแม่ ในเมื่อหมวยมีทุกอย่างแล้ว เงินหมวยก็มีให้ บ้านเราก็มี แต่ทำไมเราต้องไปทนอยู่กับเขาด้วยล่ะคะ
ก็แม่ยังต้องตอบแทนบุญคุณของป้าแตนไง ที่เขาให้ที่หลับที่นอนกับเรา ถึงเขาจะพูดแย่ๆ หรือทำไม่ดีกับเรา แต่เขาก็มีบุญคุณนะ หมวยลืมสิ่งที่แม่สอนไปแล้วเหรอ
แม่เป็นไงบ้างคะ อาการดีขึ้นหรือยัง
ก็แค่ท้องเสียธรรมดาแม่ไม่เป็นอะไรหรอกแค่นี้สบายมาก นี่ฉันบอกแล้วไงว่าฉันอยากกินกะเพราหมูกรอบแล้วนี่อะไรแกทำอะไรไม่ให้ฉันกิน
ท้องเสียแบบเนี้ยกินอาหารอ่อนๆไปก่อนนะพี่ไว้หายดีแล้วฉันจะทำให้กินแล้วกันนะ
ยังจะมายิ้มเยาะเย้ยฉันอีกเดี๋ยวนี้ปีกกล้าขาแข็งซะจริงๆ
พอเถอะแม่จะไปว่าน้าเขาทำไม
สายก็ดูมันสิแม่บอกให้ทำอย่างหนึ่งมันก็ไปทำอย่างหนึ่งแล้วจะไม่ให้แม่โมโหมันได้ยังไง
ที่นภาทำเพราะเขาเป็นห่วงแม่นะคะ ขืนแม่กินกะเพราเดี๋ยวก็ท้องเสียอีก ทรายว่านภาเขาก็ดูแลพวกเราดีมาตลอดนะคะ ทำไมแม่ต้องไปพูดกับเขาแบบนั้นด้วยล่ะ
ก็นั่นมันคนใช้และทำไมแม่ต้องพูดดีกับมันด้วย
แม่คะ ไม่ว่าเขาจะเป็นใครแม่ก็ไม่ควรทำกับเขาแบบนั้น
ตอนอาบน้ำก็แกะผ้าออกก่อนพอจะพันใหม่ก็เรียกฉันนะเดี๋ยวฉันทำให้
อืม ขอบใจ
ฮะ พี่พูดว่าอะไรนะ
ฉันพูดว่าขอบใจไม่ได้ยินหรือไง
ถือว่าเป็นบุญหูจริงๆเลยนะที่ได้ยินพี่พูดคำเนี้ย
ได้ทีแล้วเอาใหญ่เลยนะ
แม่เกิดอะไรขึ้นคะ
แม่แค่ลื่นตกบันไดเฉยๆไม่เป็นอะไรหรอก
แล้วแม่เจ็บตรงไหนอีกไหมคะ
ไม่มียังดีที่ยายพามารับตัวแม่ไว้ทันไม่งั้นก็คงไม่ได้มานั่งคุยกับเราหรอก
ไม่ตลกนะแม่ ถ้าแม่เป็นอะไรขึ้นมาทรายจะอยู่กับใครล่ะ
จ้าแม่ก็แค่ไม่อยากให้เราเครียด
แม่ ทรายมีข่าวดีจะบอก
ข่าวดีอะไรเหรอลูก
พี่เป้เขามาขอทรายแต่งงานแล้วนะ
จริงเหรอลูก
ใช่ค่ะ ตอนพี่เป้ขอทรายแต่งงานทรายทำตัวไม่ถูกเลยนะคะแม่
แม่ดีใจด้วยนะลูกแม่อยากเห็นเราใส่ชุดเจ้าสาวจริงๆดูสิจะสวยเหมือนแม่หรือเปล่า
ใครจะไปสวยเท่าแม่ตอนสาวๆได้นะคะ งั้นเดี๋ยวทรายไปบอกข่าวดีนภาก่อนนะคะ
แล้วจะไปบอกมันทำไมล่ะ
แม่เลิกเรียกน้าว่ามันได้แล้วค่ะเขาเป็นคนช่วยชีวิตแม่ไว้นะ ถ้าตอนนั้นนภาไม่ช่วยแม่แม่อาจจะไม่ได้เห็นทรายใส่ชุดเจ้าสาวก็ได้นะ งั้นทรายไปบอกนภาก่อนนะคะ
พี่เรียกพวกเรามามีอะไรหรือเปล่า
ก็ไม่มีอะไรหรอก ฉันแค่อยากเลี้ยงข้าวตอบแทนพวกเธอ
ทราย นี่แม่แกไม่สบายปะเนี่ย
เปล่าหรอกรอฟังแม่ฉันพูดให้จบก่อน
ตอบแทนเรื่องอะไรเหรอพี่
ต้องขอบคุณพวกเธอที่ช่วยดูแลฉันกับทรายมาตลอด แล้วก็ต้องขอโทษด้วยที่เคยทำเรื่องแย่ๆกับพวกเธอ ตอนนี้ฉันคิดได้แล้ว แต่ไม่รู้ว่าพวกเธอจะให้อภัยฉันไหม ฉันแค่อยากบอกว่าฉันรู้สึกผิดจริงๆ
ไม่เป็นไรหรอกพี่ ฉันให้อภัย ยังไงเราก็เป็นญาติกัน ฉันดีใจนะที่พี่คิดได้
ถ้าหมอยังโกรธอยู่ป้าก็เข้าใจนะ เพราะสิ่งที่ป้าทำลงไปมันก็แย่จริงๆ
มันก็มีหลายเรื่องอยู่เหมือนกันนะคะ ที่ทำให้หมวยโกรธ แม่เคยบอกว่าให้ตอบแทนผู้ที่มีพระคุณกับเรา หมวยคิดดูดีๆแล้ว ถ้าวันนั้นป้าแตนไม่รับหมวยกับแม่เข้ามา ชีวิตหมวยอาจจะแย่กว่านี้ก็ได้ ถ้าตอนนี้ป้าแตนสำนึกผิดจริงๆแล้ว หมวยก็พร้อมที่จะให้อภัยค่ะ
ฉันขอบใจพวกเธอสองคนมากเลยนะที่ให้โอกาสฉัน
ไหนๆเราก็เข้าใจกันแล้วงั้นเรามากินข้าวกันดีกว่าค่ะ
ดูสดใสขึ้นเยอะเลยนะ คุณเจ้าสาวป้ายแดง
จ้าแล้วแกล่ะเมื่อไหร่จะแต่ง นี่ค่ะนะคะ
แต่งอะไรล่ะ แฟนฉันยังไม่มีเลย ทำแต่งานเนี่ย
งั้นหมวยก็รีบหาได้แล้วนะ
นี่ค่ะแม่กะเพราของโปรด
ได้จ้ะ